สวัสดีครับ
ปราจีนบุรีและโครงการเจ้าพระยาอภัย
ครับหลานทองนะครับ ทีมสติแพ้นะครับเสาด้วยช่วงนี้หมอนทองเตะจัดเลยใช่ไหมเนี่ยช่วงนี้วันเสาร์เข้าไปเยอะ ครับท่านใดอยากได้เสื้อครับ สำหรับท่านใดที่หิวนะครับมาซื้ออาหารการกินด้านในนะครับและลงทะเบียนกับพาณิชย์จังหวัด
ก็ กับนักกีฬาทั้ง 9 จังหวัดเป็นใจครับให้เรา ได้มาชมมาเชียร์มาร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะฮะซึ่ง ช่วงนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพของท่านประธานแล้วก็ ถือเป็นภาพที่สวยงามของปราจีนบุรีครับ ประทับใจครับมีโอกาสต้อนรับนักกีฬาทั้ง 8 จังหวัดครับและประธานที่ได้
ครับ พี่ชายคนสนิทนะฮะตอนนี้แล้วก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนผอด้วยนะครับ ที่ นำนักกีฬาลงสนามแล้วก็ออกจากสนามนะฮะ ผู้ชม นะครับตอนนี้ทางการท่องเที่ยวและกีฬานะขอความร่วมมือ นะครับ อย่าล้นเข้ามาในสนามนะ ครับเหมือนที่สนามศุภชลาศัยนะครับเราเห็นภาพวันที่สนามแตกเราเข้าใจนะครับหลายๆคนอยากมาชม อยากใกล้ชิดนะครับเพื่อ จากแปดริ้วนะครับหมอนทองมี คือใคร
แล้วก็โรงเรียนมารีวิทยาศรีมโหสถครับ
ใช่แล้วค่ะทีมงานนักแสดงพร้อมนะคะตอนนี้นักกีฬาในสนาม
ยังเหลืออีก 3-4 จังหวัดนะฮะ
ค่ะ
นักแสดงเตรียมพร้อมไว้เลยนะครับ
การแสดง3ชุดสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
ครับรายชื่อที่แสดงว่า
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการแสดงของโรงเรียนมาลีวิทยาศรีมโหสถครับก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับแล้วตัวนี้ก็
ผู้ชมโทร มาถามหลายท่านเลยว่างั้นนะครับ มองเห็นไหมครับด้านนอกมองเห็นไหมครับ เห็นอยู่นะ
ประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับ
ขอความทีตรงนี้นะครับด้านมีหลังคานะฮะขอความร่วม
ครับ
เนื่องจากวันนี้มีคนเยอะจริงๆทาง
ครับ
อบจ.แจ้งว่าให้ทยอยสำหรับที่อยู่ด้านหลังอัฒจันทร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ทวารวดีเกมนะฮะกีฬานักเรียนนะครับ
มไหนแล้วคะเนี่ยน้องเต้อยู่มไหนคะ
หน้าบ้านแนะนำ นะตัวนะครับ
อ๋อมห้าเนาะ
ประทับใจครับ ระหว่างนะครับ ทีมปราจีนบุรีและฉะเชิงเทราครับ ก็โดยโรงเรียนทีมสายวิทยาครับตัวแทนปราจีนบุรีและทีมหมอนทองตัวแทนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ที่สองครับอาจารย์สุทธิภูมิ อีสี่สิงครับผู้ช่วยที่สี่ครับท่านสุริโยกันประชารีครับ
เดี๋ยว
อีกอึดใจเดียวครับ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาครับระหว่าง ฉะเชิงเทราจะได้เริ่มขึ้น
เดี๋ยวขอความร่วมมือด้วยนะครับ สายเพชรครับนะครับ ความไว้อะไรเนี่ยพระชนนีพันปีหลวง ตอนนี้ส่งสัญญาณขึ้นเนี่ยผู้ชมนะฮะ ข้างนอกเนี่ย นักกีฬาต้องหักเลยแล้วนะครับเดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่งนะฮะช่วงนี้ช่างภาพบันทึกภาพก่อนนะฮะ เสียแดนอยู่นะครับว่าใครจะเล่นก่อน สีดำเหลืองนะฮะกางเกงดำส่วนสายมิตรนะฮะขาวขีดน้ำเงินขีดแดงนะฮะ นักกีฬา ทั้งหมด แถวตรงท่านผู้ชมด้วยนะครับขอยืนไว้อะไรนะครับแด่พระชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้รัก ไปแล้วมา บอลก็อยู่ครับทางด้านของสายมิตรของบอลเดินมาสายยกเปิดไปสายยกมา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  หมอนทองวิทยา หลายคนบอกกรรมการใจแข็งมาก <laughs> สายเม็ดทูบอลยาวมา
อันนี้ใครเข้า อ้าวสายมิตรเข้าซะแล้ว
นำไปก่อนแล้ว
สำหรับบาสเกตบอลนะก็จะเป็นการ
ได้เวลา สายนี้กำลังเปลี่ยนตัวนะครับ นี่คืออะไร
ยังไงยังไงยังไง
เมื่อกี้ สายมีทำฟาวล์ไหมครับ
โอ้
ย เรียบร้อยครับ1-1ครับผม
1-1นะครับ จากฉะเชิงเทรา และสายมิตรจากปราจีนบุรีครับผม ครับผม
4-1
4-1จุดโทษนะครับผม โอ้โห
ตอนนี้สายมิตรปราจีนบุรี2-1นะคะหมอนทอง
สายมิตรคนที่3ครับ 4-1 ประตูต่อ1นั่นหมายความว่าสายมิตรวิทยาเอาชนะหมอนทองนะครับ
ประตูที่4นะคะหมายเลข7ศิวกรจีหอมนะคะจากสายมิตรปราจีนบุรี
ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าในคู่ต่อไป
เป็นกำลังใจให้กับทีมฉะเชิงเทรานะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ